หน้ามึน
ในแชทว่าอะไร
มาสายแล้วมาถ่วงตังค์อีก
นี่ก็ใส่มาแล้วนี่
ให้อยู่
ใส่มาแล้วเนี่ย
อุ้ยเสื้อพี่ก้อยพี่พศนี่หว่าเนี่ย
ใช่
เสื้อสวยจังเลยลูก เออ เสื้อที่เสื้อเสื้อชวดแชมป์ <laughs> อะไรเสื้อชวดแชมป์ น่าสงสารเขานะครับไม่เป็นไรยังเหลืออีกยังเหลืออีกแชมป์หนึ่งที่เรารอคอยก็ลุ้นหนักๆลุ้นหนักหน่อยแล้วกัน
ปลาแดกไปแล้วสามถ้วยโอ้ย
เออ เออ อ่ะ วันนี้มาซ้อม วงโย อยากที่เรียกวงโยให้ติดปากจังเลยเออแต่ว่าอดเรียกวงดุริยางค์ไม่ได้ <laughs> มันคือวิถีชีวิตของเรา เออวันนี้มาซ้อมวงโยกันนะครับนะก็เป็นปิดเทอมแล้วแหละนะเด็กๆเขาหยุดกันแล้วนะแต่ว่าก็เหลืออีกสองงาน เหลืออีกสองงานนะครับ เหลืออีกสองงานที่เราต้องไปออกกันก็คือกีฬากีฬาอะไรเอา
กีฬา กลุ่มอนุบาล เปิดกีฬากลุ่มอนุบาลแล้วก็ เปิดกีฬาอะไรวะ ประถม ประประถมค่ะ
เปิดกีฬากลุ่มประถม
แล้วก็ให้โอกาสมัธยมใช่ไหม
ขยขยายโอกาส
ขยายโอกาส
ให้โอกาส <laughs> เออเออเออเสื้อสวยอภัยได้แต่มาสายไม่อภัยนะโดนไปเท่าไหร่เมื่อกี้นี้
ห้าสิบ
เออ
เฮ้ยพอดีเลย
อะไร
ห้าสิบก็ห้าสิบบาท
ทวงตังค์ตลอดน่าเกลียด อ่ะวันนี้ถามว่าทำไมเด็กๆมากันเยอะจังเลยก็เรามีกฎเหล็กนะครับผมกฎเหล็กคือถ้าขาด
ออกไปเลย
เออถ้าขาดออกไปเลยอันนี้พูดตรงๆนะครับนะวงเรา ต้องการคัดคนนะทุกคนนี่คือช่วงคัดคนที่ดีนะครับนะใครไม่มาก็ออกจากวงไปเลย นะวันนี้เราจะเห็นว่าถ้าใครไม่มาก็เราจะไม่เห็นหน้าเขาอีกเลยนะครับนะหมายถึงคนไม่มาแต่ว่ามีมีแค่คนเดียวที่ลาลาไปกิจกรรมของโรงเรียนไปแข่งกีฬา เออ แฟนเราแฟนเรา
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ เพื่อนซีเพื่อนซี เออเพื่อนซีเราเออก็ไม่ไปไหนเห็นตัวติดกันตลอดไงครูก็เข้าใจผิดแม
หนูไม่มีเพื่อนคบหนูเลยไปกับมัน
่ อ๋อ
ไอ้ที่มัน โอ๊ย
ไม่ไม่มีไม่มีคนคบก็เลยคบกันสองคนพอ
ไม่หนูมีเพื่อนอยู่มันอ่ะไม่มีเพื่อนมันเลยมาเกาะหนูไง
อ๋อ อะไรครับ
แล้วหนู
เออทำไมหน้าขาว
หนูเป็น
เป็นสาวแล้วเดี๋ยวนี้เออจะขึ้นมหนึ่งแล้ว อ่ะโอเค ใครที่ไม่มาก็แสดงว่าท่านจะไม่เห็นหน้าเขาอีกเลยนะครับนะเพราะว่าเรามีกฎเหล็กร่วมกันก็คือ อ่าต้องบังคับนะครับเพราะว่าปิดเทอมแบบนี้ผู้ปกครองหลายๆท่านนะอ่าพูดตรงๆแล้วกันชอบตีมึนนะไม่ให้ลูกมาโรงเรียนนะครับนะอย่างมีโทรมาถามก็มีนะไม่ไม่มาได้ไหมอะไรไม่มีเวลาไปส่งไม่มีเวลาไปส่งอะไรวันที่มาเรียนยังยังมาส่งได้เลย เออ เราก็เลยมีกฎเหล็กนะครับว่าถ้าเกิดไม่มาไม่มาออกงานนะครับแล้วก็ขาดซ้อมให้ขาดซ้อมได้หนึ่งครั้งนะแต่ถ้าไม่มาออกงานเลยก็ อย่าอย่ามาอีกเลย นะครับบางท่านบอกเฮ้ยทำไมใจร้ายกับเด็กจัง อ่าเราจะสอนเด็กแบบ แบบสะเงาะสะแงะไม่ได้นะครับนะวงเราต้องเข้มแข็งครับทุกคน อ่าต้องมันต้องเข้มแข็งนะครับนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเอ้ยไม่เป็นไรไม่มาก็ได้ลูกโอ้ย ต้องบอกว่าวงเรานี่อ่าเด็กสนใจสมัครเข้าวงดนตรีเยอะมากนะครับปีหนึ่งก็สองร้อย สองร้อยกว่าคนเวลาที่มาคัดกันทีหนึ่งเพราะนั้นเด็กเก่าที่ด้อยคุณภาพเราจะเอาออกไปนะครับนะเอาออกไปนะก็ ด้อยคุณภาพในเรื่องของหนึ่งนะผู้ปกครองไม่สนับสนุนนะสองเด็กอ่าไม่ไม่เขาเรียกไม่ค่อย ตั้งใจเล่นไม่ค่อยเต็มใจเล่นอะไรเงี้ย นะเราก็จะคัดคนใหม่ไปเรื่อยๆนะที่เหลือสุดท้ายแล้วเราก็จะเหลือคนที่คุณภาพล้วนๆนะครับนะเหมือนคนที่มาแบบนี้นะครับถึงแม้บางคนจะเล่นไม่ได้นะครับแต่เราก็เออโอเค นะมาให้เต็มวงนะมาให้ครบนะถือว่ามีความรับผิดชอบดีแล้วอะไรประมาณนี้นะ เมเดียนนับลูก ขาดกี่คน เหลือเท่าไหร่ดีกว่าอ่ะเหลือเท่าไหร่ก็ได้ เหลือสิบหกขาดสองเองเหรอ เอ้ยเป็นไปได้ไงวะเมเดียนขาดน้อย อ่ะทีมนี้ทีมนี้มีลาออกไปหนึ่งคนนะครับอ่าครูเชื่อว่าผู้ปกครองเขา ไม่ไม่โอเคไม่สนับสนุนให้ลูกเล่นดนตรีกับเราแน่นอนนะครับล่าสุดลาออกไปทีมทีมคุณลาออกไปหนึ่งคนนะ เออคนที่ไม่มาคนที่ไม่มาไม่ไม่พูดชื่อไม่พูดชื่อ เดี๋ยวติดพรบ <laughs> ก็จะเหลือเมโลโฟนอยู่ เมโลโฟนเรามีกี่เครื่อง สี่เครื่องอ่าออกไปคนหนึ่งเดี๋ยวปีหน้าก็รับคนใหม่มาแล้วก็ ของไม้ก็เหลือคนเดียวมานานแล้วนะครับ อันนี้ใคร ไม่มาใช่ไหมขาดไปหนึ่ง โอเคเฮ้ยไม่พูดชื่อไม่พูดชื่อเดี๋ยวโดนพรบเดี๋ยวโดนพรบ นะส่วนทำเป็ดวันนี้ ขาดเสียปาล์มเหมือนขาดทั้งวงครับผม <laughs> ปกติไอ้ปาล์มจะเป่าลั่นอยู่คนเดียวเลยปืดปัดปืดปัดแต่พอน้องเป่าน้องจะเป่า soft ๆนะครับเออไม่เป็นไรนะถือว่าเป่าถือว่ามานะครับ นะทรอมโบนนี่ต้องบอกว่าเป็นทีมที่เข้มแข็งมากๆนะครับ อ่าคนค่อนข้างจะ work ค่อนข้างจะครบ นะแล้วก็ทีมอีกทีมที่เข้มแข็งก็เป็นก็เลยทีมทีมกลอง ทีมกลองนี่จะขาดน้อยมากนะครับ นะแล้วก็มีอีกทีมนี่นี่เลยแข็งแกร่งดุจหินผา คือทีมคลาริเนตของเรานี่เองครบไหมวันนี้ คลาริเนตขาดใคร ครบเฉย โอ้โหไม่น่า
เพราะหนูไม่เคยขาดสักวันที่มาซ้อม
เหรอแต่ขาดวันงาน
เราขาดวันงานเยอะเลยนะ
ซ้อมไม่เคยขาดแต่วันงานไม่เคยมา เออแล้วก็วันนี้มีคนมาสายนะครับมีคนโดนคดีรองเท้าแตะอยู่สามคน อ่า
นู่น
แล้วก็มีคนโดนคดีมาสายอยู่ อยู่สองคน นะก็โดนไปอะไรนะบอกเขาโดนไปอะไรนะ ห้าสิบโอ้ยเหลือเหลืออันนี้นะเหลืออันนี้เดี๋ยวจบงานนี้มาจัดการ อ่ะโอเคเดี๋ยวจะมาซ้อมกันแล้วนะเรามีเวลาซ้อมแค่ถึง เก้าโมงนะครับเหลืออีกสิบห้านาที <laughs> ซ้อมกันมายกหนึ่งแล้วอ่ะยกสุดท้าย ใส่เสื้อเลี้ยวภูมาคิดว่าจะเก่งเหรอ คิดว่าจะเจ๋งเหรอ
ชายเกือบลอย
<laughs>
Forward march
กับกีฬา จับดีๆมือกว้างๆ ทำไปเล่นไปโอ้
มันเปียก
ตรงนี้ยังไม่ต้องเข้านิ่งไปก่อนแล้วก็ค่อยมาเข้าตรงเพลงแต่แต่แต่ อย่าบังอย่าบังแดดอย่าบังแดด เอ้ยมีขี้ตมด้วยไหม อุปสรรคต่อการเดินมาก อย่าก้มเครื่องอย่าตกเครื่องอย่าตกลูก เครื่องอย่าตกเท้าอย่าทิ้งเท้าอย่าทิ้ง อันนี้เป็นท่าพักของเรานะทุกคน ท่าพักก็คือ เวลาที่เดินไปผ่านตรงที่ไม่มีคนนะครับเราก็จะส่งสัญญาณให้เด็กไม่ต้องเล่นเพลง นะเดินเก็บแรงไว้นะครับ กองก็ไม่ได้เล่นเต็มที่ กองก็ผัดกันตีไปนะครับตีเบาๆเล่นเบาๆไปเดินไปเก็บแรงไว้ เวลาผ่านที่ชุมชนผ่านคนเยอะๆค่อยเล่นนะครับเพราะว่าบางทีระยะทางมันเดินไกลเนาะเราไม่สามารถเล่นบรรเลงได้ตลอดนะครับ ไม่ต้องหันมองนิ่งๆไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ เราเป็นจ่าฝูง เชิดหน่อยเชิดหน่อยเราเป็นจ่าฝูง
เย้
อ่าแนะนำเทคนิคสำคัญแนะนำเทคนิคสำคัญเวลาที่เราเข้าไปในสนามแดดมันจะร้อนเนาะมันไม่ร่มแบบนี้เทคนิคสำคัญสมมุติ เราจะเป็นลม วันนี้เราไม่ได้กินข้าวมาโอ้ฉันจะเป็นลมแต่ต้องกินข้าวนะครูบอกว่าทุกคนต้องกินข้าวเช้ามาห้ามใครไม่กินข้าวเช้า นะครับต้องมีอะไรอยู่ในท้อง นะไม่งั้นมันจะเสียงานนะลูกไม่ใช่เฮ้ยเรารีบเราตื่นสายเราไม่กินก็ได้ไม่เป็นไรเป็นครับบอกเลย นะเป็นลมแน่นอน นะแดดร้อนกดดันด้วยยิ่งยิ่งเราต้องมาเดินในแถวแบบนี้มันคือความกดดันลูกนะบางทีเราไม่ได้เหนื่อยหรอกเราแล้วร่างร่างกายเราแข็งแรงอยู่แล้วแต่เราก็ไม่ได้เหนื่อยไม่ได้อะไร แต่มันคือความกดดัน มันคือระเบียบวินัยที่ต้องรักษาอะไรเงี้ยนะมันจะนำมาถึงการเป็นลม แนะนำเทคนิคการเป็นลมที่ถูกต้องคืออ่าบอกไปบ่อยแล้ว เทคนิคการเป็นลมที่ถูกต้องคือทำยังไง ถูกต้องเวลาจะรู้สึกว่าตัวเองจะเป็นลมให้ค่อยๆนั่งลง วางเครื่องไว้แล้วก็ยืนขึ้นมาแล้วก็ล้มลงไปตุ่ม เออห้ามล้ม ทั้งที่มีเครื่อง นะ ห้ามล้มทั้งที่มีเครื่องเดี๋ยวเครื่องครูพัง ถ้ารู้สึกตัวเองว่าจะเป็นลมเฮ้ยหน้ามืดว่ะค่อยๆนั่งลงลูก ค่อยๆนั่งลง แล้วก็วางเครื่องไว้แล้วก็ยืนขึ้นมาแล้วค่อยล้มลงไปตุ่มแบบนี้เครื่องครูจะปลอดภัย เออส่วนพวกเธอนั้นอีกเรื่องหนึ่ง โอเคได้เวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดิน สมมุติเดินออกจากสนามนะครับยกสุดท้าย อันนี้ซ้อมเสมือนจริงเลยนะ โอเคเลิกซ้อมแล้วตอนนี้ได้เวลากลับบ้านนะครับเราจะซ้อมแค่แปดโมงถึงเก้าโมงครึ่งก็พอนะครับ ซ้อมแค่ ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ตามธรรมเนียมของวงเรานะครับวงเราคัดคนนะ ปกติแล้วปลายปีแบบนี้ก็จะมีคนดื้อไม่มาเยอะนะครับนะแล้วก็ เราก็เลยใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดก็คือถ้าเกิดไม่มาก็ถือว่าอ่าก็เรียกอะไร ถือว่าทำหน้าที่ตัวเองไม่สำเร็จนะครับไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับก็เลย ก็เลยบอกเด็กๆว่างั้นก็ใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดแล้วกันนะครับใครไม่มาซ้อม ให้ขาดซ้อมได้หนึ่งครั้งนะส่วนใครไม่มาออกงานก็คงต้องให้ออกจากวงเลยนะครับ นะเพื่อที่จะคัดคนด้วยนะครับนะเพราะว่าปกติแล้วปลายปีแบบนี้เราจะเหลือประมาณสักสี่สิบห้าสิบคนนะครับเหลือแค่สี่สิบห้าสิบคนแต่ปีนี้เหลือหกสิบ เจ็ดสิบคนเยอะมาก นะก็ถือเป็นการคัดคนไปในตัวนะครับคัดผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือนะคัดเด็กที่เขามีใจสู้อะไรเงี้ยนะครับนะก็เป็น นะวิถีของเราที่ทำมาตั้งนานแล้วนะครับนะใครจะว่าโหดเหี้ยมโหดร้ายต่อเด็กอะไรก็ไม่ให้โอกาสนี่ก็แล้วแต่เลยนะครับ เราให้โอกาสเขามาทั้งปีแล้วนะครับ นะเพราะนั้นก็ถ้าเกิดว่าเขาละทิ้งโอกาสที่เขาควรจะได้นี่ก็ต้องให้โอกาสคนอื่นแหละนะเพราะว่าเด็กเราเยอะมากนะครับเด็กนักเรียนเราเวลาที่สมัครวงดนตรีทีก็มากันร้อยสองร้อยคนนะครับ บางทีคัดไม่หวัดไม่ไหวเลยนะเพราะว่าดนตรีโรงเรียนเรานี่ก็เป็นอะไรที่สนใจมากนะครับดนตรีกีฬาเนี่ยเด็กๆเขาจะบอกโอ้มีความตื่นตัวในการเข้าร่วม เนาะ อันนี้เป็นคลังสมบัตินะทุกคนพอดีเราเลิกก่อนเวลานะครับไม่ใช่เลิกเวลาเรียนปกติก็เลยให้เด็กๆเอาโทรศัพท์มาได้นะครับ
ตังห้าสิบมาเลย
มาสายไม่น่ามึนมาทวงตังค์
ตังห้าสิบมาเลย
โอ้
ในยี่สิบเนี่ยใส่มาแล้วเนี่ย
เอาเอาให้ก็ให้ อ่ะตามสัญญาทุกคนถ้ากล้าใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาก็ให้ยี่สิบบาท เอาไป
โอ้
กล้าใส่ ค่าอะไรอีกห้าสิบบาทค่าอะไร
สิบห้าสิบ
อ่า
สิบสิบ
อันนี้ค่า ค่าชุดคาถาเอาชุดคาถาไปซ่อมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จริงๆเขาเขาทำมาดีแล้วเขาทำแบบพวกหุ่นดีอ่ะเขาเขาใส่
ไม่หนูก็เย็บหุ่นดีแล้วไหม
เขาเขาปรับ เขาเขาปรับ
หนูครูบัตรขับสิบแตก
เขาปรับแต่งแบบพวกหุ่นดีใส่พอไอ้นี่ใส่แบบยังกับแบบแหนมอ่ะ
อุ้ย แรงมาก
เออ เออแหนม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 ป้าแตนที่ตลาดนัดอ่ะแบบห่อแบบมัดแน่นๆเลยเอายางมัดอ่ะ
ไม่ก็หุ่นดีอยู่ ถ้าหนูสูงมันก็ดีแล้วป่ะ
ครับครับ ไม่ไม่ได้ว่าอะไรเลย
แต่มันไม่สูงไง
ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้บอกว่าเตี้ย ไม่ได้บอกว่าอ้วน แค่บอกว่าช่วงที่คนหุ่นดีเขาใส่อะเขาใส่พอดีแต่พอเรามาใส่ปุ๊บมัดยังกระแหนมป้าแตนตลาดนัดธรรมาสแลนด์เลย เออ
ผู้ค้านุชิตนะคะ
ฉีดทำไมลูกเราจะออกกันแล้วอ่ะไปไปรวมที่โดมโอเคเดี๋ยวจะแจกโทรศัพท์คืน อะไร อ๋อเอาไว้ก่อนได้
ฝากด้วย
เปิดคลังแสงอันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเฮ้ยทำไมเดี๋ยวมันกระแทกเดี๋ยวหน้าจะหน้ากากแตกครูรับผิดชอบไหวไหมไม่ไม่ไม่แตกหรอกว่า เราวางไว้ อย่างดีนะครับ
เอาเป่ามาเพื่อน
เออ
ก็มันจะกลับกันแล้วไง กลับแล้วเหรอ?